สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาพบกับหุ้นไทยตลาดช่วงบ่ายนะคะ ไทยช่องเก้าบ่ายแล้วก็ไทยเย็นปิดนะคะ อขออนุญาตนะคะย้อนไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ขออนุญาตให้ดูผลงานช่วงบ่ายนะคะของหุ้นไทยนะคะที่ทางนาคาพารวยเจาะไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสาม ของวันนี้นะคะ ว่าจะมีสถิติอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นนะคะ ผลหุ้นตลาดไทยบ่ายนะคะ มันออก หกสองหนึ่ง กับ สามสอง นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เข้าสอง เข้าสามนะคะ เข้าเด่น สอง สาม สาม สอง ตรงนี้ก็ขออนุญาตดีใจกับหุ้นช่วงบ่าย ของวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ถูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครไล่สองนะคะ ได้สอง สาม นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ไปดู ช่องเก้าบ่ายนะคะ ผลมันออก สอง สอง หนึ่ง กับ สาม สอง นะคะ ตรงนี้นะคะไม่ได้เข้าตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะเน้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหุ้นไทยปิดเย็นนะคะ ผลมันออก สาม เจ็ด แปด กับ เจ็ด ห้า นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าตัวเด่น ห้า กับ เจ็ด นะคะ เข้าตัวเจาะ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ใครเล่นแนวเลขไล่นะคะ เลขห้าได้ ห้า เจ็ด ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนใครชอบเลขเจ็ดนะคะ ก็ได้ตัว เจ็ด แปด ไปด้วยค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ หุ้นรวมมิตรสามหุ้นไทยนะคะ ตรงนี้นะคะมันเข้าตัวเด่นนะคะ มีสาม มีห้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เข้าตัวแนวเลขไล่นะคะ เอ่อ เข้าเลขแนวห้านะคะ เข้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูนะคะ หุ้นช่วงบ่ายนะคะ ประจำที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ว่าผลมันจะออกอะไรบ้างนะคะ สถิติออกอะไรบ้างนะคะ ลองไปดูกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นหุ้นไทยตลาดช่วงบ่ายนะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะเด่นได้สาม ได้สี่ ได้ห้า อย่าลืมเจาะเน้นนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นไทยช่องเก้าช่วงบ่ายนะคะ เจาะเจ็ด เจาะแปด เจาะเก้านะคะ เจาะเน้นเจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่ตามสเต็ปเดิมนะคะ ต่อไปหุ้นไทยเที่ยงนะคะ เขาเรียกอะไรหุ้นไทยเที่ยงก็คือหุ้นไทยปิดนั่นแหละค่ะ เขียนผิดต้องเป็นหุ้นไทยปิดเย็นนะคะ ตรงนี้เนาะ เจาะเด่นหนึ่ง เจาะเด่นสอง เจาะเด่นสาม เจาะเน้นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม นะคะ ตรงนี้อย่าลืมแนวตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปมาดูรวมเจาะรวมมิตรสามหุ้นไทยนะคะ มีเด่นสามมีเจ็ดมีหนึ่งนะคะ เจาะเน้นสาม สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สองนะคะ อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงแนวเลขเบิ้ลแนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ช่วงบ่ายก็ขอให้รับทรัพย์ปังๆนะคะ รวยๆเหมือนเดิมนะคะ ยังไงฝากกดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนาคาพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ